Melon. สับปะรด Pineapple.
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งจะพาทุกคนไปสนุกกับการสังเกต การคิด การตั้งสมมุติฐาน ทำการทดลอง และวิเคราะห์หาคำตอบกัน ใช่แล้วล่ะค่ะ กุ๋งกิ๋งจะชวนทุกคนไปเที่ยวห้องทดลองสุดวิเศษของกุ๋งกิ๋ง แต่จะเป็นการทดลองอะไร ต้องติดตามนะ โดยปกติแล้ว หากเรามองแสงจากดวงอาทิตย์ตอนกลางวัน จะเหมือนกับแสงเป็นสีขาวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว แสงนั้นมีสีอยู่ถึงเจ็ดสี เหมือนสายรุ้งเลยทีเดียว ทั้งสีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดง การทดลองของเราวันนี้ กุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องแสงกันค่ะ ว่าแสงมีสีหรือไม่ ถึงห้องทดลองแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทดลองค่ะ ว่าแสงมีสีหรือไม่ ก่อนการทดลอง กุ๋งกิ๋งขอแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ก่อนนะคะ ก็มีชาม น้ำเปล่า น้ำยาล้างจาน หลอด ไฟฉาย กระดาษแก้วสีแดง เขียว และน้ำเงินค่ะ พอเราได้อุปกรณ์มาครบแล้ว เราก็จะเริ่มการทดลองกันเลย ก่อนอื่น ให้เพื่อนๆเทน้ำเปล่าผสมด้วยน้ำยาล้างจานลงในชามเปล่าให้เกิดฟองค่ะ จากนั้นเราลองสังเกตที่ผิวของฟองสบู่ว่ามีสีอะไรบ้าง เพื่อนๆมองเห็นเป็นสีอะไรกันบ้างคะ กุ๋งกิ๋งมองเห็นเป็นสีเขียว สีเหลือง สีชมพูด้วยค่ะ ที่เราสามารถมองเห็นเหมือนมีสีรุ้งอยู่บนผิวฟองสบู่นั่น เป็นเพราะว่าฟองสบู่กำลังสะท้อนแสงจากแสงอาทิตย์ที่ประกอบไปด้วยหลากหลายสีนั่นเองค่ะ จึงทำให้เราสามารถมองเห็นสีรุ้งบนฟองสบู่ได้ การทดลองที่สอง กุ๋งกิ๋งจะลองใช้ไฟฉายที่มีขนาดเท่ากันสามกระบอก หุ้มไฟฉายแต่ละอันด้วยกระดาษแก้วสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน จากนั้นค่ะ ให้ฉายไปที่ผนังสีขาว เราจะสังเกตเห็นสีทั้งสามสีตามกระดาษแก้วที่เราหุ้มเอาไว้ แต่พอเราลองขยับไฟฉายทั้งสามอันมารวมกันเป็นจุดเดียว จะเห็นว่าแสงนั้นกลายเป็นสีขาวค่ะ ดูสิคะทุกคน ว้าว เห็นไหมคะ ว่าจริงๆแล้วอะแสงนั้นประกอบไปด้วยสีทั้งเจ็ดสี เมื่อเกิดการหักเหของแสงก็จะสะท้อนสีทั้งเจ็ดออกมาให้เราเห็นได้ ในทางกลับกันจากแสงสีหลายๆสี เมื่อมารวมกันก็จะทำให้กลายเป็นแสงสีขาวด้วยเช่นกันค่ะ การทดลองวันนี้สนุกไหมคะ <laughs> กุ๋งกิ๋งยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์แล้วเลือกคลิปที่ชอบแล้วก็อยากดูได้เลยค่ะ มีครบเลยนะ ทั้งนิทาน เพลง ทำอาหาร ทำศิลปะประดิษฐ์ ทดลองวิทยาศาสตร์ และก็ไปเที่ยว <laughs> มาเป็นเพื่อนกัน กดกระดิ่งติดตามช่องกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าทาง YouTube ทุกวันศุกร์ค่ะ เวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ